นิชา นิชาทำอะไรคะ
ไม่สีไง
อ๋อ ระบายสีเหรอ สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมคะ
อืมจะโอเคจ้ะ
โอเค อ่า ระบายสีเสร็จแล้วเก็บใส่กล่อง นั่งดีๆ นั่งดีๆ ค่ะ
มิก
อ่า ปิดหนังสือ อ่ะ ปิดไว้ อ่ะ นั่งดีๆ แล้วก็เก็บดินสอสีใส่กล่อง หนุนๆอีกอันนึงอ่ะเก็บใส่กล่อง ปิดกล่องยังไง ปิดกล่องยังไง อ่ะปิดกล่องหน่อย แล้วก็เลื่อน อุ้ย
อุ้ย
พี่บอสได้อะไรมาอ่ะออกูดเหรอคะ
น่าอร่อยนะ
อ๋อ
อาพุธ
ออกูด
อาพุธ
อ่านิชาอาจจะเอานี้ใช่ไหมคะอาชาแกะแกะได้ไหม
หนวดปลาหมึก
น้ำมันร้อนอ่ะ
หนวดปลาหมึกเลย
ยายแกะช่วยไหมอ๋อมันมีสติกเกอร์ติดด้วยนี่ นี่นี่แกะข้างล่างตรงนี้
อุ้ยน่ารักจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว วิช็อกโกแลตเลอะปากชาเนี่ย พี่บอสเอาทิชชู่ให้น้องหน่อยได้ไหม
เอา
อ้าว อุ้ยออกแล้ว อานิชา มีอะไรบ้างไหนดูสิ
ใช่
เฮ้ยมีกรรไกรด้วย
เบิ่งน่ากินเด้
อุ้ยมีสติกเกอร์ด้วย
นี่จะกิน
มีสายรัดข้อมือด้วย
กินน้ำปลาสิค่อยแซ่บอยู่
สวยไหม
อืม
หนูเป็นกำไลของนิชา กำไลคิตตี้ สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหมคะ
ออก
ไปน้ำปลามาจิ้มไหมล่ะ
ไหนยิ้มหวานนี่ยิ้มหวาน
จิ้มเอาน้ำปลามาจิ้มไหม
ฮะ
ไม่อยู่.